พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพุธที่ ยี่สิบ ธันวาคม สัปดาห์ที่สาม เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า บทอ่าน จากหนังสือประกาศกอิสยาห์บทที่เจ็ด ข้อ สิบถึงสิบสี่ ในครั้งนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับกษัตริย์อาคัสอีกว่า จงขอพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าของพระองค์ ให้ทรงส่งเครื่องหมายจากที่ลึกของแดนผู้ตาย หรือจากที่สูงเบื้องบนเถิด แต่กษัตริย์อาคัสตรัสตอบว่า เราจะไม่ทูลขอ เราจะไม่ทดลององค์พระผู้เป็นเจ้า ประกาศกอิสยาห์จึงทูลว่า ราชวงศ์กษัตริย์ดาวิดเอ๋ยจงฟังเถิด ท่านทำให้มนุษย์เอื่อมระอายังไม่พออีกหรือ ทำไมท่านจึงทำให้พระเจ้าของข้าพเจ้าทรงเอื่อมระอาอีกเล่า ดังนั้น องค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานเครื่องหมายให้ท่านด้วยพระองค์เอง หญิงสาวผู้หนึ่งจะตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชาย และนางจะเรียกเขาว่าอิมมานูเอล แปลว่า พระเจ้าสถิตอยู่กับเรา บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกาบทที่หนึ่ง ข้อ ยี่สิบหกถึงสามสิบแปด เวลานั้น เมื่อนางเอลิซาเบธตั้งครรภ์ได้หกเดือนแล้ว พระเจ้าทรงส่งทูตสวรรค์กาเบรียล มายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลีชื่อเมืองนาซาเรต มาพบหญิงพรหมจารีคนหนึ่งซึ่งมั่นอยู่กับชายชื่อโยเซฟในราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิด หญิงพรหมจารีผู้นั้นชื่อมารี ทูตสวรรค์เข้าในบ้านกล่าวกับพระนางว่า จงยินดีเถิด ท่านผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่าน เมื่อทรงได้ยินถ้อยคำนี้ พระนางมารีทรงวุ่นวายพระทัยมาก ทรงถามพระองค์เองว่า คำทักทายนี้หมายความว่าอะไร แต่ทูตสวรรค์กล่าวแก่พระนางว่า มารีอย่ากลัวเลย ท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน ท่านจะตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง ท่านจะตั้งชื่อเขาว่าเยซู เขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ และพระเจ้าผู้สูงสุดจะทรงเรียกเขาเป็นบุตรของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานพระบัลลังก์ของกษัตริย์ดาวิดบรรพบุรุษให้แก่เขา เขาจะปกครองวงตระกูลของยาโคบตลอดไป และพระอาณาจักรของเขาจะไม่สิ้นสุดเลย พระนางมารีจึงทรงถามทูตสวรรค์ว่า เหตุการณ์นี้จะเป็นไปได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้าตั้งใจจะเป็นพรหมจารี ทูตสวรรค์ตอบว่า พระจิตเจ้าจะเสด็จลงมาเหนือท่าน และพระอานุภาพของพระผู้สูงสุดจะแผ่เงาปกคลุมท่าน เพราะฉะนั้นบุตรที่เกิดมาจะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และจะรับนามว่าบุตรของพระเจ้า ดูสิ เอลิซาเบธญาติของท่าน ทั้งๆที่ชราแล้วก็ยังตั้งครรภ์บุตรชาย ใครๆคิดว่านางเป็นหมัน แต่นางก็ตั้งครรภ์ได้หกเดือนแล้ว เพราะไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าจะทรงกระทำไม่ได้ พระนางมารีจึงตรัสว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด แล้วทูตสวรรค์ก็จากพระนางไป
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระอัศทาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ เมื่อมีผู้มาส่งข่าวแก่กษัตริย์อาหัสที่อยู่ในราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิดว่า ชาวซีเรียมาตั้งค่ายอยู่ในเขตแดนเอฟราอิมแล้ว พระทัยของกษัตริย์และจิตใจของประชาชนก็สั่นเหมือนต้นไม้ในป่าสั่นเมื่อถูกลมพัด พระเจ้าทรงส่งประกาศอิสยาห์ไปหากษัตริย์อาหัส ซึ่งขณะนั้นกำลังดูแลระบบส่งน้ำของเมืองเยรูซาเล็มอยู่ ท่านประกาศกพยายามปลอบโยนและให้กำลังใจกษัตริย์ว่าไม่ต้องกลัว ขอให้มีความไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะพระองค์คือผู้นำแท้จริงของเยรูซาเล็มและอาณาจักรยูดาห์ ท่านประกาศกบอกกษัตริย์ให้ขอเครื่องหมายอย่างหนึ่ง แต่กษัตริย์อาหัสทรงตอบปฏิเสธ เพราะไม่ปรารถนาให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของตน แต่ประกาศกอิสยาห์กล่าวว่า แม้กษัตริย์จะปฏิเสธที่จะขอองค์พระผู้เป็นเจ้าก็จะทรงประทานเครื่องหมายให้ เครื่องหมายนั้นได้แก่บุตรชายคนหนึ่ง จะเกิดมาในครอบครัวของกษัตริย์ ซึ่งมีพระนามว่าเสเดคียา บุตรองค์นี้จะขึ้นครองราชย์แทนพระราชบิดา เมื่อพระชนมายุเพียงห้าพรรษา เครื่องหมายนี้มีความหมายว่าอาณาจักรของกษัตริย์อาหัส จะสิ้นสุดลง แต่พันธสัญญาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงกระทำกับราชวงศ์ดาวิด จะไม่สิ้นสุดลงด้วย พระองค์จะยังคงซื่อสัตย์ต่อพันธสัญญาเสมอไป แต่บ่อยครั้งมีการเข้าใจตัวบทนี้ว่าเป็นการแจ้งข่าวการบังเกิดของพระเมสสิยา เช่นตัวบทพระคัมภีร์ที่เรียกว่าฉบับเจ็ดสิบ เขียนว่าพรหมจารีจะให้กำเนิด แต่ในตัวบทภาษาฮีบรูเขียนว่าหญิงสาวแทนหญิงพรหมจารี เพราะพระเมสสิยาเป็นบุตรของบุตรีผู้เป็นพรหมจารีแห่งซิโยน อิมมานูเอลแปลว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา บอกให้ทราบว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงเป็นแม่ทัพในสงครามศักดิ์สิทธิ์ แต่ความหมายที่แท้จริงก็คือหมายถึงบุตรที่จะเกิดมาผู้นี้ จะเป็นผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะกระทำกิจการผ่านทางท่าน เพื่อประโยชน์ของประชากรของพระองค์ ส่วนพระวรสารเป็นของนักบุญลูกา พูดถึงการแจ้งข่าวการประสูติของพระเยซูเจ้า ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับการแจ้งข่าวการบังเกิดของยอห์นผู้ทำพิธีล้าง ที่เราได้รำพึงกันในตัวบทก่อนหน้านี้ การเยี่ยมของทูตสวรรค์แก่แม่พระ ทำให้เรานึกถึงการเยี่ยมขององค์พระผู้เป็นเจ้าแก่บรรดาสตรีหลายคนในพันธสัญญาเดิม เช่นนางซารามารดาของอิสาก นางฮันนา มารดาของซามูเอล มารดาของซัมแซมสัน สตรีทุกคนได้รับแจ้งว่า บุตรของตนมีพันธกิจพิเศษ ในแผนการขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตัวบทพระวรสารของวันนี้เริ่มด้วยประโยคที่ว่า เมื่อนางเอลิซาเบธตั้งครรภ์ได้หกเดือนแล้ว ท่านผู้ฟังลองนึกสภาพของนางเอลิซาเบธผู้สูงวัย กำลังมีครรภ์บุตรชายคนแรก มีความยากลำบากและเสี่ยงในการคลอด นี่คือภูมิหลังของเรื่อง นางเอลิซาเบธถูกนำมากล่าวทั้งในตอนต้น และตอนท้ายของการเยี่ยมของทูตสวรรค์ ทูตสวรรค์เข้าในบ้านกล่าวกับพระนางว่า จงยินดีเถิดท่านผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน พระเจ้าสถิตอยู่กับท่าน ทูตสวรรค์ก็ได้พูดถ้อยคำในทำนองนี้แก่โมเสส แก่เยเรมีแก่กิเดโอน และแก่บุคคลอื่นที่ได้รับพันธกิจสำคัญในแผนการขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระแม่มารีรู้สึกประหลาดใจกับคำทักทาย พระนางพยายามเข้าใจความหมายของถ้อยคำเหล่านี้ แม่พระไม่เพียงแต่รับเชิญแต่พระนางต้องการเข้าใจความหมายที่แท้จริง ว่าหมายความว่าอะไร ทูตสวรรค์กล่าวแก่พระนางว่ามารีอย่ากลัวเลย พระวาจานี้เป็นวาจาเดียวกันกับที่ทูตสวรรค์ พูดกับเสคาริยา เราสังเกตว่าคำทักทายคำแรกของพระเจ้าก็คือ อย่ากลัว ต่อจากนั้นทูตสวรรค์พูดถึงคำสัญญาในอดีต ที่จะสำเร็จไปในบุตรที่จะเกิดมา ซึ่งจะได้รับพระนามว่าเยซู เขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่และองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้สูงสุด จะทรงเรียกเขาเป็นบุตรของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานพระที่นั่งของกษัตริย์ดาวิด บรรพบุรุษให้แก่เขา นี่คือคำอธิบายของทูตสวรรค์ว่า เพราะเหตุใดแม่พระจึงไม่ต้องกลัว แม่พระทรงตระหนักดีถึงพันธกิจที่พระนางจะได้รับ แต่พระนางก็ปรารถนาอยากจะทราบว่า ในภาคปฏิบัติสถานภาพจะเป็นเช่นไรแน่ เมื่อพิจารณาในมุมมองของความเป็นมนุษย์ เธอมองไม่เห็นว่าสิ่งนี้จะเป็นจริงได้อย่างไร เนื่องจากพระนางทรงเป็นพรหมจรรย์ และไม่มีความสัมพันธ์แบบสามีภรรยากัน ทูตสวรรค์อธิบายว่าพระจิตเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ในพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตั้งแต่สร้างโลก สามารถทำให้สิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้กลับเป็นไปได้ ด้วยเหตุนี้พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่จะเกิดจากพระแม่มารีจะได้รับการเรียกขานว่าบุตรของพระเป็นเจ้า สิ่งมหัศจรรย์สามารถเกิดขึ้นได้ในปัจจุบัน เมื่อเรารับพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเข้ามาในใจเรา สิ่งใหม่ก็เกิดขึ้นด้วยฤทธิ์อำนาจขององค์พระจิตเจ้า สิ่งใหม่และน่าพิศวง เช่นบุตรที่เกิดจากหญิงพรหมจารี หรือเกิดจากสตรีสูงวัย เช่น นางลิซาเบธ ที่ผู้คนถือว่าเป็นหมัน ไม่สามารถมีบุตรได้ ดังพระวาจาที่ทูตสวรรค์กล่าวว่า ดูเซียลิซาเบธญาติของท่าน ทั้งๆที่ชราแล้วก็ยังตั้งครรภ์บุตรชาย ใครๆคิดว่านางเป็นหมัน แต่นางก็ตั้งครรภ์ได้หกเดือนแล้ว เพราะไม่มีสิ่งใดที่องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงกระทำไม่ได้ คำตอบของทูตสวรรค์ทำให้ทุกสิ่งชัดเจนสำหรับแม่พระ พระนางจึงตอบว่าข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด พระแม่มารีเรียกพระนางเองว่าผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งตำแหน่งนี้มาจากหนังสือของประกาศกอิสยาห์ที่หมายถึงพันธกิจของประชาชน มิใช่ตำแหน่งที่เป็นอภิสิทธิ์ เป็นการรับใช้คนอื่น ต่อมาภายหลังพระเยซูเจ้าจะทรงอธิบายพันธกิจของพระองค์ว่า เป็นพันธกิจของการรับใช้ตรัสว่า บุตรแห่งมนุษย์มิได้มาเพื่อให้ผู้อื่นรับใช้ แต่มาเพื่อรับใช้ผู้อื่น พระองค์ทรงเรียนรู้จากพระมารดาของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน